สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox map ดูแลคาปิบาร่าครับผม ใช่แล้วฮะ เป็น map ที่ผมเนี่ย ไปเจอมาโดยบังเอิญ แล้วก็ผมไปดูมาจากหน้าเกมมาแล้วเนี่ย เหมือนว่ามันจะมีหลายฉากจบนะฮะ แต่ว่าเรามาเล่นแบบฉากจบแรกกันก่อนดีกว่า เนี่ย ตื่นขึ้นมาก็เราจะมีตรงเตียง เอาประตู มืดนะ มันมืดมืดนะ อ่ะ เปิดไฟ ไหนนี่ อ่ะ ก็โคตรเหลี่ยม อ่ะ มันจะมีตังค์ให้เราเก็บ อ่ะ เก็บไปให้หมด อ่ะ อันนี้ก็เก็บ เขาบอกว่าให้เราให้อาหารคาปิบาร่า ไปซื้อเหรอ โทรศัพท์ เดี๋ยว ทางออกประตูบ้าน เออ อ่ะ เก็บไป นี่ไง ร้านซื้อของ เก็บ นี่ก็เก็บไป นี่ไง อ่ะ ซื้อมาแล้ว วางไอเทม ทางด้านล่าง อย่าลงไปเลย อันตราย มันดูอันตรายยังไงก็ไม่รู้ แต่ผมว่าอย่าลงไปเลย จ่ายตังค์ รอครับผม ไปฮะ ไปให้อาหารกันเถอะ ทำไมชื่ออาหารแปลกๆ อ่ะ ให้ไป มา น้องมากิน ฮะ เรียบร้อยครับผม ฉากจบ อาหารเป็นพิษ เรียบร้อย bad ending